ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ นะครับ กำลังช่วยกันเอาสับปะรดขึ้นรถให้ใบบัวนะครับใบบัวจะกลับสุรินทร์นะครับบ้านตะกลาง เดินทางวันนี้ครับรถเพิ่งมาถึงช่วงแปดโมงเมื่อกี้ครับ กำลังเอาสับปะรดขึ้นไปไว้ให้ใบบัวกินที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเพราะว่าที่นู่นสับปะรดแพงมากครับ อย่างน้อยๆก็เอาไปตุนไว้ก่อนเผื่อน้องจะได้กิน ได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะที่นู่นหาหญ้าลำบาก ตอนนี้ก็กำลังขึ้นเกือบเสร็จแล้วครับนะครับช่วยๆกัน รถก็มาถึงแล้วจีฮอร่าบอยี่ตี จีนนอกป่ะเนี่ย อ๋อจะออกช่วงนี้เลยนะครับไปช่วงเช้าครับผม ก็ จะ ขึ้นรถช่วงเช้าครับตอนนี้ก็ขึ้นสับรถเสร็จแล้วก็จะขึ้นเอาน้องใบบัวขึ้นรถเลยนะครับ นี่ครับน้องใบบัวครับ จะกลับบ้านช่วงเช้าครับรถมาถึงแล้วนั้นใบบัว รถมาถึงแล้วครับเอาสับปะรดขึ้นรถก็น้องใบบัวก็จะขึ้นรถ กลับสุรินทร์ครับบ้านตะกลางครับ ก็น้องเขาก็อาจจะมีธุระ ทางบ้านครับก็เลยจำเป็นต้องเอาน้องใบบัวกลับบ้าน จริงๆแล้วก็ไม่อยากกลับหรอกครับเพราะว่าอาหารการกินก็ ลำบากครับ สับปะรดหญ้าอะไรก็หายาก อาจจะมีธุระ ไม่มีคน ดูแล ที่บ้านนะครับก็เลยต้องกลับไปบ้านก่อน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องพังใบบัวโอ้ย ใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะครับก็ ฝากให้พี่ๆเพื่อนๆแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่วยกดติดตาม ให้น้องเขาด้วยครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อจะให้น้องเขาได้ค่าขนม กลับเอ่อได้ค่าขนมให้น้องใบบัวกันนะครับเพราะว่า ช้างกลับสุรินทร์ก็เยอะอาหารการกินก็น้อยครับก็ฝากกดติดตามให้น้องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะครับ นี่ครับอยู่ที่หมู่บ้านชาวเขาด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ทยอยกลับไปหลายๆเชือก ก็ รู้สึกใจหายครับเพื่อนๆอยู่ด้วยกัน ก็มีภาระจำเป็นต้องกลับสุรินทร์ก่อนก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง ก็ ฝากกดติดตามให้น้อง ช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะครับ นี่ครับใบบัวกำลังจะรอขึ้นรถเดี๋ยวก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ขึ้นรถครับผมเดินทางช่วงเช้าถึงบ้านก็ประมาณหนึ่งทุ่มครับ ประมาณหนึ่งทุ่มหรือสองทุ่มประมาณนั้นแหละครับก็ ตอนนี้ที่ชลบุรีก็ล็อกดาวน์นะครับแต่ว่าก็กลับได้ครับผม ก็ เป็นกำลังใจให้ชาวช้างทุกคนครับให้สู้ต่อไปครับโควิดมารอบสองหนักกว่าเดิมครับแต่ว่าเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันครับ เดี๋ยวก็ดีขึ้นก็จะมีนักท่องเที่ยวเราก็มาเจอกันเหมือนเดิมครับผม ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนที่ ช่วยเหลือช้างตกงานช้างที่ช้างชรา ก็คนละนิดคนละหน่อยก็กราบขอบคุณทุกๆท่าน ครับนี่เดี๋ยวผมจะถ่ายช่วงน้องใบบัวขึ้นรถ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ได้เห็นว่าน้องใบบัวขึ้นรถจะกลับบ้านแล้ว ก็กราบขอบพระคุณมากๆครับผม เอ่อท่านใดที่จะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถาม เอ่อกับเจ้าของช่องน้องใบบัว ช้างครอบครัวได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ ไว้ใต้คลิปนะครับ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเผื่อมีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านใดที่อยากจะช่วย คะแนนน้องใบบัว หรือว่าอาจจะช่วยคะแนนค่าขนมน้องใบบัวก็สามารถติดต่อน้องใบบัว ช้างครอบครัวได้นะครับผมจะให้เบอร์โทรไว้ใน ใน YouTube นะครับก็กราบขอบคุณมากๆครับผม กาดกำลังขึ้นหญ้าเสร็จครับผม นี่ครับเจ้าของช่องน้องใบบัวครับผม ฝากกดติดตามให้น้องเขาด้วยใบบัวช้างครอบครัวครับกลับช่วงเช้า
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ ก็ถ้าจะติดต่อหรือว่าจะช่วยเหลือคะแนน หรือเป็นค่าขนมให้น้องใบบัวก็สามารถติดต่อเจ้าของช้างเขาโดยตรงนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรไว้ในคลิปให้นะครับ ก็สอบถามหรือติดต่อน้องตอนแรกน้องว่าไม่ไปครับพอดี <laughs> ก็ได้ไปช่วงเช้าวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะใส่เบอร์โทรไว้ให้ถ้ามีอะไรก็สอบถามน้องเขาได้ หรือจะช่วยคะแนนหรือจะช่วย กำลังใจก็สามารถสอบถามน้องได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากติดตามช่อง
ใบบัวช้างครอบครัวค่ะ
ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่ก็ สับปะรด ของ ท่านผู้ใหญ่ใจดีครับที่อยู่จังหวัดสุพรรณครับท่านจะช่วยน้องใหม่ตลอดนะครับนี่ก็เป็นสับปะรดที่ท่านได้ช่วยเหลือน้องใหม่ นี่ก็เพิ่งมาส่งครับ นี่ครับได้เยอะนะครับมาเต็มรถนี่เลยเต็มกระบะเลยครับผม ก็ แปดร้อยคะแนนครับนี่ก็ของคุณพี่ ที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าคุณเอ้ยคุณพี่เขา คุณพี่ท่านได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำดื่มนะครับก็ กราบขอบพระคุณ คุณพี่ผู้ใหญ่ใจดีครับที่ช่วยเหลือน้องใหม่ที่เอ็นดูน้องใหม่ครับกราบขอบพระคุณมากๆขอให้คุณพี่ เอ่อ มีความสุขมากๆครับขอให้ธุรกิจของพี่เจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองเยอะๆครับขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับกราบขอบคุณคุณพี่ที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีมากครับที่ช่วยน้องใหม่มาโดยตลอดครับก็ ขอให้พี่มีแต่ความสุขนะครับ สวัสดีค่ะก่อนสวย สวัสดีค่ะก่อนสวยดิเสียง ดัง ค่ะ พี่เสียงด้วย อ่าค่ะ ครับ น้องใหม่ขี้ดื้อ แดดร้อนมากครับวันนี้ เมื่อกี้ก็ช่วย ขึ้นสับปะรดให้กับน้องใบบัวแล้วนะครับ ขึ้นเตรียมของเตรียมอะไรกลับบ้านนะครับ ตอนแรกว่าจะเดินทางช่วงแปดโมงเช้านะครับ พอดี โชเฟอร์คนขับรถง่วงนอนครับ ก็เลย เปลี่ยนเวลาเป็นช่วงบ่ายโมงครับผม บ่ายโมงกว่าๆประมาณบ่ายสองนี่แหละครับ จะเดินทางไปสุรินทร์นะครับ เอาน้องใบบัว ขึ้นรถ เพราะว่าตอนนี้ก็เตรียมพร้อมทุกอย่างนะครับ สับปะรดอะไรก็ขึ้นเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว เหลือแต่เอาน้องใบบัวขึ้นรถครับผม วันนี้น้องใบบัวกลับบ้าน ก็ พัทยาตอนนี้ก็เงียบสงบเป็นเมืองร้างแล้วนะครับ ล็อกดาวน์แล้ว เพราะว่า คนติดเชื้อโควิดเยอะเหมือนกันนะครับ ที่พัทยาที่ชลบุรีนะครับ นี่ครับ ดูท่ายืนครับ นี่ครับน้องใหม่ ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่แหละครับ เพราะว่าดูแล้วก็น้องเขา บางวันก็เหมือนกับเขาปวดท้องอยู่ แต่ว่าเขาไม่แสดงอาการเฉยๆครับ ก็ น้องใหม่เขาเป็นช้างที่แข็งแรงนะครับ คล่องแคล่วว่องไว ก็คงจะ คลอดเร็วๆนี้นะครับ ดูแล้วเพราะว่าหลังเขาเริ่มลงมากแล้วนะครับ ตรงข้างหลังนี่ก็หักลงแล้วครับ แสดงว่าใกล้แล้วแหละครับ ต้องเป็นน้องตัวเมียครับผม เพราะว่าเลยมายี่สิบ เดือนแล้วครับ เลยยี่สิบเดือนมาก็คงจะเป็น เพศเมียนะครับ ถ้าว่า สิบเก้าเดือนกว่าๆนี่ก็คงเป็นเพศผู้นะครับ แต่น้องใหม่นี่คงจะได้ลูกสาว นี่ก็คุณแม่ลำดวนนะครับ คุณแม่ลำดวน ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้องใหม่ แฟมิลี่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ร่วมทำบุญกับน้อง กับ ควานเล็กนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ร่วมคะแนนทำบุญ กับควานเล็กวันที่สิบหกนะครับ ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอให้มีความสุขมากๆ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับผม น้องใหม่คนสวย ยืนจะได้เท่ให้ลูกสาวเอ้ย ช่วงเช้าๆอากาศจะร้อนมากครับ แดดร้อน ก็อาบน้ำอาบท่าให้น้องใหม่เสร็จก็เอามาไว้ข้างใน เดินออกกำลังกาย เอามาถูต้นไม้ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้เขาได้ ยืดเส้นยืดสาย จะได้คลอดลูกง่ายๆนะ ตอนนี้ก็ สั่งสับปะรดที่จะลงสวนประเพณีไว้เรียบร้อยแล้วครับ ก็รอให้ถึงวันก็เขาจะลงให้ แล้วก็จะโทรสั่ง กล้วยเหมากล้วยด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ